สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวดี ดีทั่วเลขที่ 34 อยู่4/15 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนข้อสอบ A Level ปี 67 ค่ะ เรื่องตรรกศาสตร์นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันเลย เขาจะให้มาแล้วนะคะว่า P เนี่ยจะมีจริงจริงเท็จเท็จ แล้วก็ Q จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จนั่นเอง เรามาดูตัวแรกกันดีกว่า ตัวนี้จะเรียกว่านิเสธนะคะ นิเสธคืออะไร นิเสธคือการสลับค่ะ เช่น ตอนแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นจริงใช่ไหมคะ พอนิเสธ P เนี่ยก็จะเป็นเท็จ เท็จ เท็จ แล้วก็จริง จริง นิเสธ Q ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะเป็นเท็จ จริง เท็จ จริง และกรณีเดียวเนี่ยที่จะเป็นจริงของและก็คือจริงและจริงได้จริง ที่เหลือเป็นเท็จหมดเลย ให้จำไว้อย่างนี้นะคะ จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จ เท็จและจริงได้เท็จ แล้วก็เท็จและเท็จได้เท็จค่ะ หรือกรณีเดียวเลยที่จะเป็นเท็จของหรือเนี่ยก็จะเป็นเท็จหรือเท็จได้เท็จนั่นเอง ก็จะเป็นจริงหรือจริงได้จริง จริงหรือเท็จได้จริง เท็จหรือจริงได้จริง เท็จหรือเท็จได้เท็จนั่นเองนะคะ ถ้าแล้วกรณีเดียวที่จะเป็นเท็จก็คือ ถ้าจริงแล้วเท็จจะได้เท็จนั่นเองเรามาดูกันดีกว่า ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จนะคะ แต่ว่าถ้าเท็จแล้วจริงได้จริงนั่นเอง ถ้าเท็จแล้วเท็จได้จริงค่ะ ต่อมาก็ต่อเมื่อเนี่ยให้ดูที่เป็นแฝดกันนะคะ ถ้าเป็นแฝดกันเมื่อไหร่ให้เป็นจริงนะคะ จริงก็จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จ แล้วก็เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริงนั่นเอง ให้ดูที่เป็นแฝดกันนะคะ ถ้าเป็นแฝดกันเนี่ยให้เป็นจริงเลย ตามนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ